สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สริบทเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของนิดฮอกพญางูหรือว่าลินเวิร์มในตำนานนอร์สนะฮะและยังเป็นบอสตัวหนึ่งในเกม God of War Ragnarok ที่ Kratos ต้องต่อสู้ในวานาฮามอีกด้วยและในที่นี้เนี่ยก็ขอเล่าถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยตามต้นไม้โลกที่เกี่ยวข้องกับนิดฮอกไปด้วยเลยกันแล้วกันนะครับโดยต้นไม้โลกเนี่ยคือแกนกลางของจักรวาลในตำนานนอร์สและแต่ละกิ่งก้านสาขาเนี่ยคอยยึดโยงเส้นทางของโลกทั้งเก้าไว้โดยรากของต้นไม้โลกเนี่ยอยู่ในแดนที่อยู่ล่างสุดที่เรียกว่านิเฟิลไฮม์แดนแห่งสายหมอกอันหนาวเย็นนะฮะในที่นั้นเนี่ยก็มีมังกรลินเวิร์มตัวหนึ่งเป็นเพศเมียมีนามว่านิดฮอกซึ่งเป็นมังกรที่ตัวยาวเหมือนงูแต่ว่ามีขานะฮะโดยมันจะขดล้อมรากไม้เอาไว้และอาศัยอยู่ในบ่อน้ำพุที่ไหลวนตลอดเวลาเรียกว่าเวิลเกเมียและจะคอยดำลงไปกัดแทะรากของต้นไม้โลกที่ดูดน้ำจากบ่อน้ำพุนี้อยู่เสมอครับนิดฮอกจึงนับเป็นลินเวิร์มน้ำลึกแห่งแดนใต้พิภพอันหนาวเย็นและมืดมิดแห่งนี้ครับมันจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่คอยปกป้องรากของต้นไม้โลกและคอยกัดกินซากศพของสิ่งมีชีวิตที่ร่วงลงมาและคอยกัดกินและตัดแต่งรากของต้นไม้โลกเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปอีกด้วยและเมื่อไหร่ที่นิดฮอกคลายตัวออกแล้วแล้วก็นั่นหมายถึงลางร้ายของมนุษยชาตินั่นคือมหาสงครามแร็กนาร็อกที่กำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเองครับส่วนบนยอดของต้นอิกดราซิลเนี่ยจะมีนกอินทรีไร้นามตัวหนึ่งคอยสอดส่องโลกทั้งเก้าและมีเหยี่ยวตัวหนึ่งนามว่าเวลเทอร์เฟเนียหรือว่าวีนเวเทอร์ยืนอยู่ระหว่างตาของนกอินทรีตัวนี้อีกทีเห็นแล้วเสียวเล็บเกี่ยวตาอยู่เหมือนกันนะฮะและจะมีกระรอกตัวหนึ่งนามว่าราทาทอสหรือว่าราทาทัสเกอร์โดยนามของมันมาจากคำว่าราทาที่แปลว่าปีนป่ายหรือว่าเดินทางกับทัสเกอร์ที่แปลว่าผู้ทำงานราทาทัสเกอร์จึงแปลว่าผู้ทำงานปีนป่ายนั่นเองครับโดยเจ้ากระรอกราทาทัสเกอร์จะคอยปีนป่ายไปมาตามต้นไม้โลกเพื่อนำสารของเจ้านกอินทรีกลับไปบอกนิดฮอกที่รากด้านล่างสุดนั่นเองครับแต่ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าราทาทัสเกอร์เนี่ยพูดอะไรบ้างเพราะว่าเจ้ากระรอกเนี่ยชอบเรื่องซุบซิบนินทานะฮะและมันจะรู้สึกยินดีมากถ้าได้ยั่วโทสะระหว่างนิดฮอกกับเจ้านกอินทรีให้ผิดใจซึ่งกันและกันส่วนที่กิ่งไม้ใหญ่ของต้นอิกดาซิลเนี่ยก็ยังมีกวางสี่ตัวเล็มหญ้าและเปลือกไม้พวกมันคือกวางทั้งสี่ฤดูมีนามว่าดาอินกวางแห่งฤดูใบไม้ผลินามของมันแปลว่าผู้สิ้นชีพเพราะว่าฤดูแห่งการเกิดใหม่เนี่ยจะไม่มีวันมาถึงได้หากปราศจากความตายชี้นำทางนะฮะตัวที่สองก็คือดาวาลินกวางแห่งฤดูร้อนนามของมันแปลว่าผู้สิ้นสติเป็นชื่อที่ตั้งโดยคนแคระตามช่วงเวลาสายลมที่เงียบสงบนั่นเองครับตัวที่สามก็คือดูนิเยอร์กวางแห่งฤดูใบไม้ร่วงนามของมันแปลว่าเสียงแห่งอสนีบาตที่มีพายุรุนแรงนั่นเองครับสี่ก็คือดูราโซกวางแห่งเหมันนามของมันแปลว่าการนิทราที่รุ่งเรืองนะฮะเพราะว่าจิตวิญญาณของทุกชีวิตเนี่ยล้วนต้องการหลับพักผ่อนและความฝันทั้งสิ้นโดยในเกม God of War เนี่ยกวางตัวนี้เนี่ยก็มีรูปปั้นที่เป็นที่เคารพของพวกยักษ์อยู่ในถ้ำบริเวณหุบเขาสูงสุดในมิดการ์ดอีกด้วยนะครับในแต่ละวันเนี่ยยอดน้ำค้างยามเช้าที่เขาของพวกมันก็จะไหลรวมลงมาทำให้เกิดแม่น้ำขึ้นบนโลกมนุษย์นะฮะโดยกวางเหล่านี้เนี่ยก็แทนธาตุทั้งสี่รวมถึงข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์อีกด้วยและตรงโคนต้นไม้เนี่ยจะมีลินเวิร์มจำนวนมากนับไม่ถ้วนคอยแทะและกัดกินรากของต้นอิกดาซิลไม่ให้ยาวเกินไป โดยบรรดาลินเวิร์มเหล่านี้เนี่ยก็คือลูกๆของนิดฮอกซึ่งในเกม God of War Ragnarök ก็จะต้องไปจับพวกมันทั้งหกตัวกลับมาให้ Ratatoskr หลังจากที่นิดฮอกตายไปแล้วครับส่วนในบทกวีโพสเอ็ดดาบรรยายการเกิดแร็กนาร็อกว่าความมืดอันหนาวเย็นจากฤดูหนาวอันยาวนานหรือว่าฟิมบาวินเทอร์ในแร็กนาร็อกจะทำให้นิดฮอกเริ่มคลายตัวจากรากของต้นอิกดาซิลและเริ่มกัดกินรากไม้พร้อมกับป่นทำลายซากศพที่อยู่รอบตัวไปด้วยเมื่อรากของต้นอิกดาซิลถูกกัดไปแล้วทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปถึงยอดไม้เลยทีเดียวทำให้ไก่สีแดงมีนามว่ายาลาในแกลวูดจะเริ่มขันส่งสัญญาณดังไปทั่วโยตันไฮม์ทำให้อังเกอร์โบดาเมียของโลกิที่อยู่ในเฮลไฮม์เนี่ยได้รู้ว่าจุดจบของเหล่าเทพเนี่ยมาแล้วและเริ่มดีดพิณด้วยความเปรมปรีนะฮะไก่ตัวที่สองที่มีสีเหมือนเถ้าถ่านสีแดงเลือดจะให้สัญญาณกับเหล่ากองทัพคนตายในเฮลไฮม์เพื่อแจ้งเฮลว่าโลกิเนี่ยกลับมาแล้วนะฮะให้เตรียมกองทัพคนตายได้เลยและเสียงของมันเนี่ยจะทำให้ไก่ตัวที่สามมีนามว่ากาลินคัมบีในวันฮัลล่าขันเป็นสัญญาณให้กับเหล่าอินเฮยาแฮมเดาและโอดีนได้ยินนะฮะจากนั้นเนี่ยแฮมดาวจะเริ่มเป่าแตรกลาฮอนเพื่อให้สัญญาณของแร็กนาร็อกและในระหว่างที่โลกิกำลังเดินทัพคนตายของเฮลเนี่ยนิดฮอกเนี่ยก็ได้บินแทรกแผ่นดินขึ้นมาพร้อมกับซากศพผู้ตายที่ยังติดตามตัวและปีกของนางนะฮะรวมถึงซากที่ร่วงหล่นมาจากการเคี้ยวตกลงมาตามทางด้วยดูแล้วเนี่ยน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ายอมุนกาดนะฮะและเมื่อแร็กนาร็อกจบสิ้นไปแล้วโดยที่ยักษ์เซิร์ชเนี่ยเผาทุกอย่างจนพังพินาศและจะมีเทพผู้รอดชีวิตเพียงเจ็ดคนเท่านั้นโดยมีมนุษย์ชายหญิงคู่ใหม่ที่ซ่อนตัวในต้นอิกดาซิลที่รอดมาได้มีนามว่าลิฟทราเซอร์และลิฟตามลำดับนะฮะและจะมีเงาของนิดฮอกที่ยังมีซากศพบนปีกของนางบินพาดผ่านไปในท้องฟ้าที่ไร้พระจันทร์เพื่อเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ในคราวนั้นเองครับส่วนในนิทานพื้นบ้านของชาวเหนืออีกแหล่งเนี่ยเล่าต่างออกไปว่านิดฮอกพญามังกรในแดนแห่งความมืดมันมักขยับตัวกระแทกกระดูกให้กระทบกันจนทำให้ต้นไม้โลกสั่นสะเทือนอยู่เสมอเป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและคลื่นสึนามิและมันชอบมากหากได้กินซากศพที่กลิ้งลงมาเป็นอาหารของมันที่ต้นไม้โลกวันหนึ่งเนี่ยนิดฮอกได้เห็นเทพเจ้าได้สัมผัสแต่แสงสว่างเนี่ยก็หมั่นไส้นะฮะในขณะที่มันเนี่ยต้องถูกจองจำจากในความมืดมันจึงพ่นลมหายใจอันร้อนระอุราวกับดวงอาทิตย์จากรูจมูกฟ่อๆเลยและคิดว่าตนนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลสมควรจะไปมาระหว่างต้นไม้โลกและปกครองสรรพสิ่งแทนเทพเจ้าไม่ใช่เลยที่ข้าจะต้องมาอยู่แต่ในความมืดชนี้มันจึงคำรามเรียกกระรอก Ratatoskr ลงมาคุยด้วยและสั่งให้เจ้ากระรอกไปบอกเรื่องนี้กับเหล่าเทพเจ้าพร้อมขู่ว่าถ้าไม่ยอมปล่อยมันไปจากนิเฟิลไฮม์แล้วก็มันจะกัดกินรากของต้นไม้โลกจนตายและจะเลื้อยไปรอบลำต้นทำให้เกิดฤดูหนาวนิรันดร์และแช่แข็งเหล่าเทพซะเลยเมื่อ Ratatoskr ได้ยินปณิธานของนางเนี่ยก็ตกใจมากจึงรีบวิ่งแจ้นขึ้นไปถึงยอดและกระโดดบนไหล่บอกกับเหล่าเทพเจ้าแน่นอนว่าเหล่าเทพเนี่ยไม่ตกลงนะฮะและฝาก Ratatoskr ไปบอกกับนิทฮอกว่า การที่นางโดนขังอยู่เนี่ยก็เพื่อลงโทษในวีรกรรมอันร้ายกาจของนางและรากของต้นอิกดาซิลเนี่ยก็ไม่มีใครเคยออกมาได้จงยอมรับโทษทัณฑ์ของตัวเองซะเป็นแค่สัตว์ร้ายเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่เทพเจ้าหรอกเมื่อ Ratatoskr ได้ยินเนี่ยก็ตกใจนะครับไม่กล้าเอา message นี้ไปบอกกับนิดฮอกเพราะว่านางเนี่ยต้องโกรธมากแน่ๆเลยมันจึงเผ่นหนีไปซ่อนตัวในสวนเพื่อเก็บลูกนัดเพื่อเตรียมเสบียงสำหรับฟิมบาวินเทอร์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับทางด้านนิดฮอกเนี่ยก็เริ่มเลื้อยไปมาตามรากรอแล้วรออีกเนี่ยเจ้ากระรอกก็ไม่มาสักทีทำให้นางโกรธมากและคำรามว่าถ้าข้าไม่ได้รับแจ้งสารจากเทพแล้วก็เราจะได้เห็นดีกันแน่ข้าจะกัดรากต้นอิกดาซิลเย็นนี้ซะซึ่ง Ratatoskr เนี่ยก็ใช้ใบไม้อุดหูไม่รู้ไม่ชี้นะฮะคืนนั้นเนี่ยนิดฮอกก็เลยฝังเขี้ยวใส่ต้นไม้โลกเมื่อลำต้นเริ่มเอียงแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนภูเขาถล่มทะเลเกิดขึ้นสึนามิเมื่อถึงรุ่งเช้าเนี่ยนิดฮอกจึงแทะรากไม้จนต้นไม้โลกเนี่ยเริ่มเหี่ยวและแหวกออกไปเลยนิดฮอกจึงค่อยๆเลื้อยขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับเหล่าเทพเจ้าเหล่าเทพจึงไล่สารพัด skill นะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเห็บสายฟ้าอุกาบาตฝนเพลิงโยนภูเขาใส่บ้างบันดาลให้เกิดน้ำพัดบ้างแต่นิดฮอกเนี่ยกลับไม่สะทกสะท้านเลยสู้กันถึงหนึ่งร้อยปีเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้แพ้รู้ชนะนะฮะจนกระทั่งเหล่าเทพเนี่ยเริ่มเหนื่อยอ่อนแล้วนิดฮอกจึงจัดการปล่อย ulti ทำให้เกิดความหนาวแช่แข็งเหล่าเทพเจ้าทำให้เกิดฟิมบาวินเทอร์หรือว่าฤดูหนาววันนิรันดร์นั่นเองครับนิดฮอกจึงได้ยิ้มเยาะคนเดียวว่าไงล่ะเห็นฝีมือข้าแล้วยังข้านี่แหละสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลและเมื่อกิ่งก้านของต้นไม้โลกเหี่ยวไปแล้วทำให้โลกทั้งเก้าเนี่ยกระจัดกระจายออกไปในจักรวาลเหลือแต่เพียงนิดฮอกแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเมื่อมันเห็นว่าไม่มีอะไรให้ปกครองแล้วมันจึงบินไปในท้องฟ้าที่ไร้ดาวเพื่อค้นหาทุกสิ่งที่มันทำลายแล้วในที่นั้นครับเป็นอันว่าสเกลพลังของนิดฮอกเนี่ยโหดยิ่งกว่ายอมุนการอีกนะฮะเอาละครับสำหรับตำนานของนิดฮอกและเหล่าสัตว์บนต้นไม้โลกก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสาม step ง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้และเลือกจำนวนเงินพร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ